แมคโครย้ายดิน เดี๋ยวแมคโครก็ต้องลงมา ตอนนี้แห้ง มีแต่อันนี้ปลาใหญ่ ปลาก็ดีเนาะ ทำปลาต้มเนี่ยนี่ ถ้ายายป้อมมาจัด
ได้เยอะนะ ชอบ ชอบไปตาก
ไปตากแล้ว บางคนเขาตัดหัวออกแล้วก็ทำปลาต้มอร่อย ไอ้ตัวเล็กๆ เนี่ยเนาะ ตำใส่ข้าวสุกก็เกลือไว้ ใส่กระเทียมนะ
ไปรวมนู่นเดี๋ยวว่ามันเยอะแน่ ปลา
จะรวมทันหรือเปล่า มันจะตายก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไปลงเยอะ
อันนี้เขาขุดไว้ตรงไหน จะขุดไว้เก็บ ขุดไว้ปลูกผักอะท่านเนาะ
ไร่ข้าวโพดไร่อะไร
ที่บ้านเนี่ยเหรอ อ๋อ
ที่
เหรอ เลยขายเลย
ไปไร่
เออ
วัด
ขยับไปเรื่อย ตรงนี้ขายไร่เท่าไหร่ คนแถวพะกองนี่ขายไร่เท่าไหร่ เออ สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้แมคโครสูบน้ำ รู้สึกว่าแห้งไปเม็ดละ ตอนเนี้ยแห้งไปประมาณเมตร แล้วเดี๋ยวก็ สูบ ออกไปซื้อข้าว ผู้ใหญ่เขาไปซื้อข้าวอยู่ แยกว่าจะออกไป เขาบอกเขาออกไปเอง เมื่อกี้มันย้ายดินนั่นก็ให้มันลงมา มันย้ายดินตรงนั้นก็ให้มันลงมาเนี่ย ฮะ อะไรสิ แต่ตอนนั้นไอ้นี่มันค้ำแล้วนะ ข้อมันค้ำแล้ว แต่ทีนี้ตรงนี้มันเป็นคันสูง ตรงนี้มันเป็นคันสูง มันก็เลยว่าชันนะ ก็เลยว่าลึก เหลืออยู่อีกประมาณ 3 เมตรอ่ะ ก็ลึกกันนะ น้ำใช้ว่าตื้น โอ้ กำลังแค่ดินลง พี่น้อง ยำหาปลา จับปลา อยู่ใต้หัวท่อตัวหนึ่ง ล้วงๆตรงหัวท่อเนี่ย ตัวใหญ่ ตรงหัวท่อ เออ ล้วงๆดูเตี้ย นั่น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 ขาเนี่ย ตรงขาเนี่ยมันออกมากินนี้ตรงนี้แล้ว นู่นไปนู่นแล้วนู่น ไปน้ำไปน้ำ ไปทางปลายน้ำนู่น ไม่เนี่ยทางปลายน้ำเนี่ยทางเนี่ยเนี่ยทางหลังอ่ะ งมๆดูก่อนเนี่ยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปแล้วเอ้าโอ้ เด็ดไปอ่ะ ไม่อยู่อีก ไปไหนอ่ะ ไม่อยู่อีกตาย